และก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับพัดลมในแบรนด์ JISULIFE นะครับตัวนี้เป็นพัดลมแบบ outdoor นะครับใช้ข้างนอกแล้วก็มีแสงไฟด้วยนะ ซึ่งนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะผมไปอยู่ข้างนอกเนี่ยบ่อยมากๆนะครับเลยอยากจะได้พัดลมตัวนี้มากๆนะครับแล้ววันนี้ก็มาถึงคิวของเจ้าตัวพัดลมตัวนี้แล้ว เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้างครับ มาดูกันเลยนะครับ กล่องกันก่อนนะครับเพื่อนๆดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา และกล่องเขาก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับในส่วนของเจ้าตัวพัดลมในแบรนด์ JISULIFE นะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า Outdoor Fan Ultra วัน นี่ Accessory ครับตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับเอาไว้ปักในส่วนของขาตั้งตัวพรีเมียมของเขานะครับจะให้ในส่วนของถุงผ้าที่เป็นแบบนี้ เออดูดีอ่ะใช้งานดีด้วยแม่เหล็กทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะตัวตัวและเจ้าตัวพัดลมตัวนี้ครับเขามีหัวแบบเป่าฝุ่นได้นะครับหัวตัวนี้นะอ่าเป็นหัวแบนๆแบบนี้นะครับใช้สำหรับเป่าผมนะครับนี่สายคล้องนะครับรุ่นท็อปอย่างนี้ต้องมีสายคล้องในแบรนด์ JISULIFE แน่นอนแล้วแบบผมชอบอะเจ้าตัวสายคล้องตัวเนี้ยเขาดูพรีเมียมเห็นไหมแปรงนะครับมีแปรงอยู่ด้านในนะครับดึงออกมาแบบนี้ใช้สำหรับปัดเป่าฝุ่นแล้วก็มีไขควงสี่แฉกมาให้นะครับว้าวแถมตัวนี้ด้วยครับเขาเรียกอะไรนะตัวนี้ตัวคล้องใช่ไหมครับตัวคล้องแบบ แบบเหมือนเดินป่าเลยอ่ะเออสวยดีอ่ะสวยดีเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูดีกว่า นี่นะครับนี่นะครับลักษณะของเขาเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถหมุนได้นะครับตรงนี้ไว้แบบเหมือนใส่เชือกใส่อะไรเนี่ยแหละอ่านี่นะ อ่ะนะครับตัวนี้ โอเคนะครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับเป็นสายชาร์จ สายชาร์จ Type A to C นะครับหัวด้านในเป็นสีส้มด้วย นี่นะครับ fast charge แน่นอนนะครับหัวตัวนี้นะครับเป็นหัวโอ้สายตัวนี้นะครับนี่ผมให้ดูนะมีการสกรีนนะครับในส่วนของยี่ห้อของเขาแล้วนะครับ JISULIFE แล้ว
เออ มันสามารถนี่นะครับ ผมจะให้ดูนะ ตัวนี้สามารถใช้เป็น power bank นะครับในการจ่ายไฟได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้สามารถจ่ายไฟออกเป็น พี ดี ได้นี่ นี่นะครับเขามีหัว Type C to C นะครับ แล้วเจ้าตัวนี้เป็นหัวแปลงเป็น Type A นะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ดูตรงนี้
มาแล้วครับพัดลมในแบรนด์ JISULIFE นะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Outdoor Fan Ultra วัน นะครับชื่อยาวนิดนึงนะตัวนี้แต่ว่าเรียกว่าเป็นพัดลม Outdoor ก็ได้นะครับเพราะว่าใช้นอกสถานที่นะครับเรามาดูในส่วนของตัววัตถุนะครับวัสดุของเขาก่อนไม่ใช่วัตถุสิมาดูวัสดุของเขาก่อนนะครับต้องบอกว่าเป็นลักษณะของพรีเมียมพรีเมียมจริงๆนะครับพรีเมียมใครนะครับจะรู้อยู่แล้วนะพัดลมในแบรนด์ JISULIFE นะครับทุกตัววัสดุของเขาพรีเมียมหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเจ้าตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของแคปซูลเลยนะแล้วก็การใช้งานของเขานะครับไม่ยากไม่ยากนะครับวิธีการใช้งานนะครับด้านบนตรงนี้จะสังเกตนะครับเป็นรูสำหรับลมออกด้วยนะด้านบนพัดลมออกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือไฟ แอล อี ดี ในการใช้งานเวลากลางคืนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบในการเปิดกันก่อนนะเปิดก่อนเลยนะครับปุ่มเปิดนะครับจะอยู่ด้านข้างด้านบนตรงนี้ในส่วนของกระบอกด้านบนนะครับเห็นไหมกระบอกด้านบนนะครับจะมีรูนะครับรูรอบทิศทางเลยรูตรงนี้ใช้สำหรับดูดอากาศเข้ามาแล้วก็ปล่อยเป็นลมตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวกรองด้านในด้วยนะครับและนะครับวิธีการเปิดใช้งานนะครับมันจะมีปุ่ม power อยู่ด้านบนนะครับปุ่มบนสุดเลยทำการกดค้างไว้แบบนี้ นี่ครับ เปิดพัดลมนะครับ เบอร์หนึ่ง พัดลมตัวนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สิบ เบอร์ด้วยกัน เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมปิดไมโครโฟนปิดตัดเสียงรบกวนก่อนนะ อ่ะ ผมปิดโหมดตัดเสียงรบกวนแล้ว เรามาฟังเสียงจริงของพัดลมกันก่อนนะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งเป็นยังไงบ้าง เสียงโอเคไหม อ่ะ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้า เบอร์สิบ เบอร์สุดท้ายนะครับ เป็นไงเสียง ผมไม่ได้เอาอารมณ์เป่าเข้าไปที่ไมโครโฟนนะครับ ให้ฟังเสียงของเจ้าตัวพัดลมนะ ว่าเสียงมันดังแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ สิบ เบอร์ของเจ้าตัวพัดลมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ กดรัวๆนะครับ ลักษณะการกดของเขานะครับ จะเป็นถัดทีละเบอร์นะ ตัวนี้ไม่ใช่การหมุนอะไรนะครับ นี่ครับ ถัดทีละเบอร์ลงมา อืม ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ที่เป็นเป็นพัดลม outdoor นะ เขาสามารถเป็นไฟ แอล อี ดี ได้นะครับ วิธีการเปิดนะครับ เราสังเกตปุ่มด้านล่างสุดตัวนี้เป็นรูปแบบเหมือนหลอดไฟอะครับ เราทำการกดค้างนะครับ แบบนี้เลยกดค้างเข้าไป พอกดค้างแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็ให้ดูนะ กดค้างแล้วนะครับ จะเข้าสู่โหมดแรกของเขานะครับ คือไฟตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงกลางตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเปิดไฟรอบๆของเจ้าตัวเนี้ยนะครับ ทำยังไงกดเข้าไปสองครั้ง ปุ๊บแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการสลับในส่วนของเจ้าตัวไฟตรงกลาง และไฟวงแหวนล้อมรอบแบบนี้นะครับ แล้วเกิดว่าเราต้องการปรับความแรงนะครับ เราก็ทำการกดเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้เห็นไหมครับ อืม การปรับความแรงของเขาเป็นไงครับ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ ความแรงของไฟของเขามีอยู่ทั้งหมด สาม เบอร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินแบบนี้ และกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะสลับโหมดเข้าสู่โหมดแสงธรรมดาปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะสลับให้เป็นไฟตรงกลางบ้างให้เพื่อนๆดูนะว่าไฟตรงกลางเนี่ย อ่ะ เอาใหม่นี่ครับ ไฟตรงกลางนะครับ ว่ามันสว่างแค่ไหนนะครับ อันนี้คือความแรงที่หนึ่งนะ ความแรงที่สอง ความแรงที่สาม อันนี้นะครับ คือความแรงสูงสุดของไฟตรงกลางของเขานะครับ แล้วก็ไฟกระพริบปกติเลยนะครับ วิธีการปิดนะครับ เหมือนเดิมเลย ย้อนกลับนะครับ กดค้างในส่วนของปุ่มไฟ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของขาตั้งของเจ้าตัวโคมไฟหรือพัดลม พัดลมโคมไฟ เออ นะครับ เรียก เรียกแบบนี้ดีกว่า พัดลมโคมไฟในแบรนด์ JISULIFE Outdoor Fan Ultra วัน